ทีนี้ไปกันที่ประธานสภาผู้แทนราษฎรกันบ้างนะคะ คุณวันนอร์วันนี้บอกว่าเดี๋ยวขอดูข้อกฎหมายก่อนนะคะ หลังจากที่สวนันทนาเนี่ยเตรียมล่ารายชื่อยื่นคำร้องให้ส่งศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัย สั่ง สองร้อย สวหยุดปฏิบัติหน้าที่สรรหาองค์กรอิสระ มองว่าไม่น่าจะเกี่ยวกับทั้งสองสภาค่ะ นายวันมูฮัมหมัดนอมะทาประธานสภาผู้แทนราษฎร กล่าวถึงกรณีนางสาวนันทนานันทวโรภาส สวค่ะ ที่เตรียมยื่นคำร้องล่ารายชื่อ เพื่อส่งให้ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัย สั่งให้สวสองร้อยคนหยุดปฏิบัติหน้าที่ เฉพาะส่วนที่เกี่ยวข้องกับกระบวนการเห็นชอบบุคคล ที่จะดำรงตำแหน่งในองค์กรอิสระและศาลรัฐธรรมนูญ โดยจะยื่นผ่านประธานวุฒิสภา แล้วก็อาจจะยื่นต่อประธานสภาผู้แทนราษฎร นายวันนอร์บอกว่าตนเองไม่ทราบค่ะว่าถ้าหน้าที่ส่วนนี้เนี่ยเป็นของประธานสภาผู้แทนราษฎรหรือไม่ ต้องดูในข้อกฎหมายก่อน แล้วก็ต้องเห็นข้อมูลก่อนว่าร้องเรียนประเด็นไหน เป็นหน้าที่ขององค์กรใด หากยื่นมาก็ต้องส่งให้ฝ่ายกฎหมายตรวจสอบก่อน แต่การสั่งให้สวหยุดปฏิบัติหน้าที่น่าจะไม่ใช่อำนาจของทั้งสองสภา เป็นเรื่องขององค์กรอิสระค่ะ